ตอนนี้เราก็อยู่ที่สถานตากอากาศบางปูนะคะ นกเยอะมากเลยค่ะ
บอกว่าเกิดมาเพิ่งเคยมาครั้งแรกเนี่ยแต่ว่าเชยก็ยอม
สวยปะ นี่ก็เพิ่งเคยมาค่ะ
จริงเหรอ
แต่คนเยอะมากเลยวันนี้
แล้วก็อยากจะบอกว่าถ้าเกิดใครมาที่นี่นะแนะนำนะคะคนที่ใส่วิกหรือว่าคนที่เซ็ตผมมา <laughs> อย่ามาค่ะ <laughs> มีสิทธิ์ผมวิกหลุดได้
ใส่แว่นนะคะ
เซ็ตผมมาก็ผมยุ่งเหยิงหมดแล้วเนี่ย
ได้ยินเสียงนกไหม ก็สวยดีนะคะอากาศดี
สวยเก๋ดีอ่ะไม่เคยมาเคยแต่ได้ยิน
แต่ว่าวันนี้คนเยอะไปหน่อย เพราะว่าน่าจะเป็นวันหยุดด้วยนะคะ
เออวันนี้คนเยอะ
คนก็เลยเยอะ ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวจะไปหาอะไรทานเนาะ ก็กินข้างในนี้แหละ
อืม ใครไม่เคยมาใครไม่เคยมามานะเก๋ๆอย่าใส่วิกมาบอกเลย
ถ่ายรูปด้วย แล้วก็เอายางมาสักเส้นก็ดี
เออ บอกตัวเองเหรอ
แต่ตรงนี้สวยอ่ะดูดิ เฮ้ย
เห็นไหมเห็นนกไหม
สวย
ระวังนกเกาะหัวนะ
นี่กลัวนกพัดไอโฟนลงไปว่ะ
<laughs> เออนกมาถึงแล้วเอาตีน จับไอโฟนไป
เฮ้ย ไปละค่ะ บ๊ายบาย
บายผมยุ่งมากเลย